กลุ่มที่ 24 ดูดาวในภพอัตตะก่อนนะคะ ดาวในภพอัตตะเนี่ย เป็นดาวพุธนะคะ ในดวงนี้เป็นดาวพุธ แล้วก็พุธนั้นน่ะ รากตรงลงมาเนี่ย เป็นฐาน 11 ราชาโชคนะคะ ดาวพุธเป็นฐาน 11 ราชาโชค เห็นไหมคะ เห็นดาวพุธนะ อัตตะ รากตรงลงมาเลยค่ะ ดีไหม ดีค่ะ นะคะ พุธตัวที่สองเป็นปัตตนินะคะ เป็นปัตตนิ อยู่บนฐาน เห็นไหมคะ เสียค่ะ อยู่บนฐาน 8 นะคะ ก็แสดงว่าตัวเองดีแต่คู่ไม่ดีนะคะ คู่อยู่บนฐาน 8 ตัวเองอยู่บนฐานราชาโชคนะคะ แล้วงานที่ทำนะคะ งานที่ทำอยู่บนฐาน 17 นะคะ อยู่บนฐาน 17 เพราะฉะนั้นต้องระวัง คู่ครองหุ้นส่วน พุธไม่เสียเลยนะ พุธข้างล่างก็เป็นอัตมะนะคะ พุธข้างล่างเป็นอัตมะ เป็นอัตมะนะคะ พุธตัวนี้เป็นอัตมะ ก็คิดดีนะคะ คิดดีแล้วก็เป็นสักกะ ก็เป็นคนที่เหมือนกับ เป็นคนดีอะนะคะ เป็นคนดี เป็นคนดาวบุญ แล้วก็ฐานราชาโชค เพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าอีกตัวหนึ่งเป็นอะไรนะ พุธดีเนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่พุธนี้คู่ครองหุ้นส่วนไม่ดี อยู่บนฐาน 8 นะคะ ก็มาดูตัวเขาอีกตัวหนึ่ง ตนุ ได้จากเดือนเกิด เป็นพฤหัสนะคะ ก็อยู่ในฐานนี้แหละ ราชาโชค เรียกว่ามีความรู้มากกว่าหนึ่งสาขา มีปริญญามากกว่าหนึ่งใบ แต่ว่าเป็นหีนะ กฎของพฤหัสเสียแล้วดีค่ะ แล้วอยู่บนฐานจักรพรรดิค่ะ เพราะฉะนั้นคนนี้ไม่ใช่คิดเก่งอย่างเดียว หัวหมอด้วยเป็นทนายความดี เห็นไหมคะ เพราะว่า หินะ ราภะ อยู่บนฐาน 13 ก็เรียกว่าเก่งก็แล้วกันอะ เถียงเก่งหาข้อง้างเก่งหาข้อพิพาทเก่ง เรามาดูซิว่าถ้าเป็นทนายความอะ เขาจะเป็นทนายความแบบไหน นะคะ เขาก็มีดาวศุกร์เนี่ยเป็นธนัง แพง ใช้ของแพง แล้วก็ลงกระดุมพระ หาเงินเก่ง นะคะ แต่ดูสิคะไปลงอะไร พยายะค่ะ ฐานเกต เพราะฉะนั้นทะนังพยายะ ก็แปลว่าซื้อของไร้สาระ รักใครชอบใครนี่ก็ แบบไม่คิดหน้าคิดหลังอะ ดาวศุกร์ อยู่บนฐานเกตถือว่าชนเสียแล้วเป็นปานกลาง นะคะก็พอมีเงินแหละ พอมีลาภฟุกๆเพราะฉะนั้นก็เป็นทนายความที่สามารถหาเงินได้ คู่เนี่ยไม่ดีตั้งแต่แรก เป็น4ฐาน8นะคะ มาดูฝีปากสิคะ ฝีปากเป็นอะไร เป็น7ค่ะ ลากฐานลงมา13ค่ะ แบ่ง กล้า เสนอราคา กล้าที่จะขอแบ่ง เพราะว่าพุธเสียพุธดีพฤหัสเสียเนี่ยเป็นจอมวางแผน นะคะก็เป็นทนายความ แพงอะนะ ปิตาสหัสชาก็คบผู้ใหญ่เป็นเพื่อน ไม่คบหารุ่นเดียวกัน แล้วก็ จ้างก็จ้างคนแก่ ที่กวนๆหน่อย เห็นไหมเป็นคนเก่งนะดวงเนี้ย เป็นคนเก่ง นะคะกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มก็จะหัวหมอ นะคะหัวหมอหมด ทุกคนเลยแต่ดาวมันต่างกัน นะคะจะเป็นดาวอะไรมันก็จะชนหัวหมอหมดเลย นะ แต่ว่า ไอ้ ฐานที่มันรองรับเนี่ย มันเป็นนักเลง 12 กับ 8 เนี่ยมันเป็นนักเลง เพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ ไม่ดูตาม้าตาเรือ นะคะลุยอย่างเดียวเลย ลุยอย่างเดียวเลยเพราะว่าดาวเสาร์ดี ก็จะตื้อ นะคะดาวเสาร์ดีไม่พอ อาทิตย์ นะเห็นไหมเห็นอาทิตย์ไหม เนี่ย ใจร้อน นะใจร้อน แล้วก็ เนี่ยเอาญาติมาเป็นบริวาร เอาบริวารมาเป็นญาติแล้วก็ในทางร้ายอาทิตย์ฐานอังคาร8นะในทางบู๊ทางลุยอ่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นคนนักเลงแน่นอนเลยค่ะ บริวารก็นักเลง ใจก็นักเลงญาติก็นักเลงแม่ก็นักเลง นะคะ พ่อก็กวนประสาทพูดจาอะไรนี่กวน คนอย่างนี้ถ้าเราดูเวลาเราดูดวงเราก็จะไม่พูดในด้านลบเลยนะคะ เราจะพูดว่าอุ้ยคุณเก่งคุณสุดยอดเลยหัวหมอ คุณทำงานเนี่ยไม่มีใครสู้คุณได้เลยเพราะว่าญาติคุณอ่ะ เป็นแสงสว่างเลยเพราะญาติเป็นดาวอาทิตย์ นะคะญาตินี่ลุยเลย ดูดาว อังคารสิคะ ดาวลุย ไม่ใช่นักเลงอย่างเดียวนะ เป็นคนที่ ศัตรูใช่ไหมมัชฌิมา ไม่ค่อยมีศัตรู เพราะไม่เคยแคร์ ใครจะรักใครจะชอบใครจะนินทาให้ร้ายไม่สน อริสุภะแล้วก็เป็นอริสุภะทุกดวงทั้ง7ดวง ก็หนึ่งก็คือกลุ่มนี้กลุ่มหัวหมอไม่แคร์ไม่สนใจต่อ การเสียชื่อเสียงนะเวลาเราดูเราก็จะดูว่าเขาเอาตัวรอดแต่ว่าถ้าใครไปคบกับเขาอะเดือดร้อนค่ะเพราะเขานักเลงก็ญาติโกโหติกาก็แบบเป็นพวกเดียวกันหมดรับใช้กันหมดเดือดร้อนแทนกันหมดค่ะ